สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราก็มาทำการเปลี่ยนแผ่นคลัตช์ แผ่นคลัตช์ที่เราจะเปลี่ยนมีลักษณะยังไงมันเป็นยังไงหนึ่งอันดับต้นๆเลย ที่ทุกคนต้องรู้มันจะสตาร์ท วืด สตาร์ทเหมือนเราเหยียบคลัตช์ไว้ เหยียบคลัตช์แช่ไว้ เหมือนเรากำคลัตช์เหมือนถ้ารถมีคลัตช์เราก็กำคลัตช์ไว้ มาแล้วเราสตาร์ท เท้ามันก็จะวืดวืดอย่างนั้นนะประมาณอย่างนั้นนะครับ พอเห็นจะคิดเห็นภาพไหมครับอย่างนั้นนะควรจะเปลี่ยนแผ่นคลัตช์ อันดับที่สอง ขี่ไปแล้ว บิดไม่ไปมีแต่เสียง วันนี้เราก็ได้มาทำการเปลี่ยนแผ่นคลัตช์สปาร์ค อาร์ เอ็กซ์ หรือสปาร์คร้อยตัวเก่านะครับ รุ่นคาบู แผ่นคลัตช์หน้าตาก็จะประมาณนี้ ครับ เราก็จะเปลี่ยนทั้งห้าแผ่นเลยนะครับ อ่าแต่ทำไมบอก ทำไมของช่างมีแค่สี่แผ่น เอาออกไปเป็นตัวอย่าง ไปซื้ออะไรนะครับยังไม่ได้เอากลับมา ก่อนที่เราจะเปลี่ยนแผ่นคลัตช์ เราเช็ค เราก็มาเช็คตัวนี้ก่อนนะครับ ชาม สี่รู มันก็จะมีเส้น เห็นจานดีดไหมครับจานดีดที่มันเป็นร่องเป็นเส้นน่ะประมาณอย่างนั้นเลยครับ ถ้าเป็นเล่น เป็นเส้นเป็นร่อง ทีนี้มันก็จะจับผ้าเบรกไม่ค่อยอยู่แผ่นคลัตช์ก็เช่นกันนะครับ แผ่นคลัตช์ก็เช่นกัน นี่ครับถ้าอย่างเงี้ย ก็โอเคอยู่ครับยังไม่เป็นเส้นยังไม่เป็นร่องรถน่าจะใช้งานน้อยนะครับแต่แผ่นคลัตช์เขา ลื่น แต่คันนี้สตาร์ทยังไม่วืดนะครับแต่ขี่ไปแล้วแบบลื่นน่ะ หรือปรับน็อตมาไม่ให้คลัตช์นะครับแต่มันจะเริ่มจะเหยียบคลัตช์เล่นคลัตช์ไม่ค่อยได้แล้วคือเขาปรับต่ำที่สุดแล้วครับ เราก็จะได้มาทำการเปลี่ยนแผ่นคลัตช์กันนะครับ โอเคครับ